สวัสดีครับผม ก็วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำหนังสือนี้นะครับผม ก็เฉินหลงนะฮะ Never Grow Up นะครับผม ก็เป็นหนังสือที่ผมบอกว่า แฉเรื่องราวทั้งหมดที่เป็นด้านมืดของเฉินหลงครับ แฉโดยเจ้าตัวเองนี่แหละผม ก็ตั้งแต่เขาเข้าวงการก่อนเข้าวงการ พอเข้าวงการแล้วนิสัยเขาเปลี่ยนอย่างไร คนรอบข้างเขามองเขาเป็นคนยังไง หรือแม้แต่เรื่องผู้หญิงเรื่องทำนองนั้นอะว่าแบบเขาทำอะไรได้ไม่ดีบ้าง คือเปิดเผยโดยตัวของเขาเองนะผม แล้วก็มีบรรดาเพื่อนๆที่มาช่วยเขียนของเขาช่วยเขียนในเรื่องนี้ด้วยนะครับผม ก็แบบนี่ภาพประกอบนิดนึงนะฮะ ผมว่าคุ้มมากนะครับผม ผมซื้อมาเป็นปีผมยังอ่านไม่จบเลยฮะเพราะว่าอยากค่อยๆอ่านนะครับผม ก็เรื่องราวเกี่ยวกับว่าแบบจุดสูงสุด จุดต่ำสุดเวลาไปอเมริกา เจอเรื่องอะไรไม่ดีอะไรอย่างนี้ หรือแม้แต่เรื่องแบบขำๆอย่างเช่นว่าพูดอังกฤษไม่เป็นก็สั่งแต่แฮมเบอร์เกอร์ทุกวันจนน้ำหนักขึ้น อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ผมว่าแนะนำนะผม แต่อย่างไรก็ตาม ผมจำได้ว่าเขามีเรื่องอื้อฉาวมากกว่านี้แต่เขาก็ไม่ได้เขียนลงเล่มนี้นะ แต่แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับผมก็ลองหาซื้อกันได้นะครับผม ตอนนี้ที่ Shopee Lazada ก็ยังมีเต็มนะครับผม หรือว่าคลิกตรงลิงก์ก็ได้นะครับผม ตามร้านหนังสือทั่วไปเนี่ยไม่มีขายละ เพราะว่าค่อนข้างเก่าละ แต่ว่าในเน็ตยังมีอีกเยอะเลยครับผมหาซื้อได้เลยครับผม